<laughs> มาส่องเบิ่งกุ้ง บ่มีกุ้งจ้าอยู่ทะเล กุ้งบ่มีกุ้งทะเลมีหน่อยๆสอนแบบประมาณ โดนเติบอะจึงสิได้ ก็เลยแบบ กลับละมาเบิ่งกุ้งให้ซื้อ นั่นแหละบ่มีกุ้ง ก็เลยไม่ได้ผัก ไปกิน พอดีเลย เก็บผักไปในโต ลมแห้งแล้วก็ แดดอยู่ มีหอนยุง แดดแล้วก็ ลม มื้อนี้ก็น่าจะ10กว่า12องศามั้ง นั่นแหละมาส่อง เบิ่งกุ้งให้ซื้ออุปกรณ์พร้อมอยู่แต่ว่ากุ้งบ่มี มีแบบหน่อยอะแบบ ตักเทื่อนึงได้2โต บ่เอาดอก เคยได้ตักหนึ่งได้ก้อยหนึ่ง มาตักหนึ่งได้2โตบ่เอายิง นี่ อยู่ละมองไอ้เนี่ยมอง เห็นป่ะผักบุ้งนี่ งามอวบๆนี่แหละที่มาเก็บตอนนั้นมาเดินกับพ่อใหญ่หุ่นรถแดงจอดทั้งหลังเนี่ย เห็นนะ ผักบุ้ง เฮ้ย แต่ว่ามื้อนี้บ่เก็บผักบุ้งละบ่รู้จะไปเฮ็ดอิหยังกินมันออกส้มๆถ้ากินกับไอ้เนี่ยจะแซ่บ ไอ้ อิ <coughs> หยังก็เฮ็ดแกงส้มอ่ะ เดี๋ยวนะเปิดรถก่อน จ้ะ ได้ผัก เอาหอดสวิงมาเด้มันทางบ่มีกุ้ง <laughs> สวิงก็เอาขึ้นรถแล้วไปอันนี้เบิ่งมันบ่มีเนาะนี่ สวิงกับหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง จ้านี่ อันนี้เฮ็ดเอง เฮ็ดเองจ้ะ เพราะว่าเอาใส่ถุงเพราะว่ามันเปียกน้ำ เอาไว้หน้ารถเพราะว่า อันนี้มันยาว วิดีโอจ้ะนี่ ใส่ถุง ขึ้นหน้ารถ นั่นแหละกุ้งบ่ทันได้มีจ้ะ นั่นแหละตามสัญญาที่ว่าบอกว่าจะมาเบิ่งกุ้งไห้เนาะกุ้งทันได้มีก็มาได้ผักไปกิน ตามจริงแล้วถามมาแค่ตรงเนี่ย ถามมาแค่ สอนกุ้งอะเนาะ ถ้าจะเบิ่งอีกก็มี เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ทางในมันจะเป็น เดี๋ยวรถยางแป๊บเดียว บ่เป็นหยัง ก็จะเป็นแบบเหมือนกับ สวนสาธารณะอะ จ้าก็จะมีผักเสี้ยนฝรั่ง เต็มเลย เป็นป่าเลยทางยางสองทางเลยจ้ะสองข้างทาง นี่ ถ้าสิกินก็กินได้นี่ ยังทันได้แก่ เพราะว่าดอก อันนี้ทันได้เป็นหมากฝั่งนี้เป็นหมากแล้วแต่ฝั่งนี้ยังเป็นดอกอ่อนอยู่นี่เสร็จละ เนี่ย ทันได้มีหมากเก็บได้อยู่นี่ ได้อยู่ แต่อยู่หลังบ้านหลายอยู่ <laughs> บ่เอา หลายคักทางในก็มีอีกโอ้ย เยอะแยะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ สิมาหาเก็บอัน <laughs> ดอกกุหลาบ กำลังเป็นดอกมั้งเป็นไป กำลังเป็นจูมดอกหน่อยๆนั่นแม่นเห็นบ่แม่นอีหลีนั่น นี่ นะเดี๋ยว เห็นบ่โอ้ยเนาะ กำลังเป็นดอกหน่อยอยู่นี่ ดอกอ่อนอยู่จ้ะ นี่อันนี้ก็ดอก กุหลาบป่า แบบที่เฮาไปเฮ็ดน้ำมันนั่นแหละอันเดียวกัน ไปแล้วมาเบิ่งกุ้งให้บ่ทันได้มีกุ้ง เนาะ จ้าขอบคุณหลายๆที่ ติดตาม <laughs> แต่ว่ากุ้งอยู่เกเซอร์ท่านได้มีแต่ว่าหน่อย ก็คือเอกก็คือบ่ล่อเอา บ่ตักเอา <laughs> บ่ตักเอาจ้ะไปกลับบ้าน กลับบ้านก่อน ขึ้นรถ จ้าเจอกันเนาะสวัสดีจ้า